ดูสิครับ เออคือเนี่ย คนแปลกหน้ายังขึ้นหลังเขาได้เลยเนาะ ดูเด็กพวกนี้นะมา มาเที่ยวงานนี่ยังได้ขึ้นควายเขาอีกเนาะ เอานะซื้อไปเลยนะซื้อไปเลย แสดงว่ามีโชควาสนาต่อกัน วางเงินเลยครับ
ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
<laughs> ผมต้องถามคนนั้นน่าจะเจ้าของ น่าจะเจ้าของ
เอาขึ้นพี่ไปลูกมาขึ้น รอรออย่างเงี้ยอ๋อเดี๋ยวพี่พรีเซนเตอร์นะ
อยากได้ตัวดำอะ ย้อมขนได้ไหม
ตัวนี้น่ารักเนี่ย
ต้องถามเนี่ยถามพี่เนี่ยเขาจะขายผมนะแต่ผมว่าราคาน่าจะแพงนะ
แพงนะพี่เราขออนุญาตนะคะราคาเท่าไหร่คะ
เพราะว่าไม่เคยเห็นแพะ โอ้โห
อะไรนะสิบเจ็ดแสน เจ็ดแสน
คนลุกคนลุก
สองล้านเหรอ
<laughs> ตัวเนี้ยนะ
ภูเขาก็สวยแล้ว
อ๋อ
ใช่ตัวในรูปไหมคะ อ๋อพ่อ อันนี้ลูกเขา
อ๋อ ตอนนั้นตัวพ่อ โอ้โห
ไอตัวข้างหลัง
เออแต่ควายพวกนี้เชื่องทุกตัวเลยเว้ยเฮ้ย คนเนี่ยพอนั้นเนี่ยตัวนั้นน่ะนั่นน่ะสามศูนย์หนึ่งอ่ะที่นี่อยากจะให้เจ้าดูอ่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
นี่แหละ น่าจะเป็นตัวนี้เปล่าวะเขาเขาเห็นเมื่อเช้านี่อยู่เขายังว่า
ตัวนี้ไม่เอาอันนี้มันตัวใหญ่กว่านะ
อ่าดูหน่อยดูสิครับ ดูควายตัวเล็กเนี่ยควายโอ้น่ารักจังเลยลูก ดูสิครับก่อน แต่ว่าดูมันจะไม่เชื่องแล้วนะ
วันนี้จับควายทุกตัวแล้วมั้ง
ไม่น่าจะเชื่องตัวนะดูทรง อืม เอาเด็กนี่ก็ไม่ยอมไปไหนเหมือนกันนี่พ่อแม่ต้องซื้อควายให้ลูกแล้วมั้งเนี่ย ไปเลยไป หาเงินมาซื้อเลย โอ้
ขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้อง
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วมาลุกแล้วลุกแล้ว
เกษตรกรนะครับที่ ส่ง
ลุกแล้วลุกแล้ว
มาประกวดลูก
ก่อนจบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Facebook ผมไว้ด้วยนะครับ